สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวัน หวยออกของประเทศไทยเรานะครับ สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบห้า ขณะนี้เวลา หกนาฬิกา หกโมงเช้า ยี่สิบนาทีนะครับ อาร์เซนอลเพิ่งจบกับสเปอร์ไปตะกี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ ขัดใจแอดมินมากเลยอาร์เซนอลเอาชนะสเปอร์ไปสองประตูต่อหนึ่ง อยู่ที่อิมิเรตสเตเดียมโอ้อย่าไปยุ่งกับเขาครับอืม เอาชนะได้ทุกทีมอ่ะ มาสรุปกันนะครับตั้งแต่คู่แรกนะครับไปที่เซนต์เจมส์ปาร์คก่อนนะครับต่อจากเมื่อวานเลยครับเซนต์เจมส์ปาร์ค นิวคาสเซิลก็เปิดบ้านถล่มวูฟไป เบาๆครับสามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย กระเถิบตัวเองขึ้นมาอยู่ลำดับที่สี่นะครับจากลำดับที่ห้าส่วนวูฟก็ลงไปอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับโซนตกชั้นเรียบร้อย ไปที่กูดิสันปาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือน ของแอสตันวิลล่าเอเวอร์ตันเนี่ยได้เดวิดมอยนะครับเข้ามาคุมทีมในล่าสุดนะครับก็คำลบสองนะครับ ก็ดูดีว่าจะเป็นเช่นไร อ่าก็คำลบแรกก็นู้นปี สองพันสิบเอ็ด หรือ สองพันสิบ นะครับที่คุมเอเวอร์ตันอยู่ แล้ว ท่านมอยก็ย้ายมาที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แล้วก็ถูกปลดออกก็ มาล่าสุดอยู่ที่เวสต์แฮมแล้วก็มาอยู่ที่เอเวอร์ตันต่อนะครับ ก็ ทำผลมาไม่ดีครับในแมตช์แรก แพ้คาถิ่นที่กูดิสันปาร์คให้กับแอสตันวิลล่านะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็ทำให้เอเวอร์ตันเนี่ยอยู่ลำดับที่สิบหกเช่นเดิม ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยขยับขึ้นมาหนึ่งลำดับนะจากลำดับที่แปดมาอยู่ลำดับที่เจ็ดนะครับจากการเก็บสามแต้มได้ในวันนี้ ไปที่ King Power Stadium นะครับเลสเตอร์ซิตี้ครับ ยัง ยังโผล่ ขึ้นมาเหนือน้ำไม่ได้ครับ เลสเตอร์อยู่อันดับที่สิบเก้านะครับวันนี้เปิด King Power Stadium แพ้กับคริสตัลพาเลซไป ศูนย์ประตูต่อสองคาบ้านอีกหนึ่งทีมนะครับ ทำให้คริสตัลพาเลซเนี่ยเก็บสามแต้มไม่ได้แล้วก็ขยับตัวเองขึ้นมาหนึ่งลำดับมาอยู่ที่ลำดับที่สิบสี่นะครับเนี่ย และมาดูคู่เอกอิมิเรตสเตเดียมนะครับอาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านเคาะเบาๆ ไปสองประตูต่อหนึ่งเอาชนะสเปอร์ไปได้นะครับแหมขัดใจแอดมินมากเลย ก็อาร์เซนอลเก็บสามแต้มไปได้ ทีมฟอเรสต์ที่เสมอลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อวันก่อนเนี่ย ลงไปอยู่ที่สามแล้วก็ อาร์เซนอลขึ้นมาอยู่ลำดับที่สองส่วนสเปอร์อยู่ที่ลำดับที่สิบสามเช่นเดิมนะครับอืม วันนี้มีสองคู่นะครับมีอิปสวิชนะครับ เปิดบ้านพบกับไบรตันแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อันดับที่สิบห้านะครับ หล่นจากสิบสี่ไปวันนี้ลงไปอยู่ที่สิบห้า พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับคงไม่น่ามีอะไรเนาะ อย่าพลิกล็อกเลยก็ เอ๊ะเห็นอามัดอามัดอามัดเดโลเจ็บหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็อย่าให้เจ็บนะให้ให้ให้น้องมันได้จุดจัดจุดจัดทางด้านฝั่งขวา ไอ้กานาโชที่มีข่าวกับนาโปลีหรืออะไรลงมาฝั่งซ้ายเนี่ยแอดมินว่ามันมันจะถูกถูกสุขาลักษณะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่โค้ชนะครับอ่า โค้ชอโมริมเขาจะวางแผนยังไงก็ว่ากันไป ขอให้ยิงปังๆนะครับไม่อยากเห็นแมนเชสเตอร์เอาจากใจจริงนะครับไม่อยากเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ตรงนี้เลยครับอยากให้ขึ้นมาอยู่ top สิบ ฤดูกาลหน้าก็อยู่ top five มันจะได้ ถูกสุขาลักษณะตลอดที่เคยดูบอลมานะครับตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่เด็กจนแก่หัวงอกแล้ว ไม่อยากเห็นแมนเชสเตอร์อยู่ตรงนี้ เคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งครับฤดูกาลที่ เซอร์อเล็กมาคุมในฤดูกาลแรกเนี่ยแล้วอยู่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ประมาณสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอะไรแบบนี้เฮ้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้แหละจะตกชั้นหรือเปล่าอะไรสุดท้ายก็ท่านเซอร์เขาก็ทำไว้ดีอืม ยอมรับยอมรับอันนี้ต้อง เขาเรียกว่าอะไรต้องเคารพ อืมเคารพสิทธิ์เลยอ่านี่คือล่าสุดนะครับมาดูตารางคะแนน นะครับผม ตารางคะแนนเนี่ย ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับช่องว่างก็จะเหลือสี่แต้มนะมันหยดติ๋งนะครับทีนี้มันหยดติ๋งเลยครับห่างจากอาร์เซนอลอยู่สี่แต้มนะครับมีสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับชนะสิบสี่เสมอห้าแพ้หนึ่งนะครับ อันดับที่สองคืออาร์เซนอลนะครับแข่งยี่สิบเอ็ดชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้สองนะครับมีอยู่สี่สิบสามตามด้วยฟอเรสต์นะครับ มีสี่สิบเอ็ดแต้ม นิวคาสเซิลนะครับแข่งยี่สิบเอ็ด ชนะสิบเอ็ด เสมอห้าแพ้ห้ามีอยู่สามสิบแปดแต้มเนี่ยโอ้มองข้ามไม่ได้เลยนะครับเนี่ย นิวคาสเซิลถล่มบูไปวันนี้ใน สามศูนย์ เบาๆนะครับ อันดับที่ห้า จากเราเคยเก่งไว้ว่าเอ้ยทีมเชลซี แย่งแชมป์เต็มตัวมาหล่นมาอยู่อันดับที่ห้าแล้วครับแข่งยี่สิบเอ็ดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้สี่มีสามสิบเจ็ดแต้มตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับสามสิบห้าเท่ากับแอสตันวิลล่า มีอยู่สามสิบห้าแต้มนะครับอันดับที่หกที่เจ็ด ตามด้วยเบนฟอร์เอ้ยขออภัยบอร์นมัธสามสิบสี่แต้มฟูแล่มสามสิบแต้ม เบนฟอร์ดและไบรตันเนี่ยมียี่สิบแปดแต้มเท่ากันนะครับระดับที่สิบ สิบเอ็ดไบรตันเนี่ยมาแรงช่วงแรกๆนะครับนี่เลขสองมาก็หล่นมาอยู่ที่ พื้นที่ของเขาแล้วแหละอันดับที่สิบเอ็ด เวสต์แฮมยี่สิบหกแต้มสเปอร์ยี่สิบสี่สเปอร์วันนี้แพ้ ให้กับปืนใหญ่นะครับแข่งยี่สิบเอ็ดชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สิบเอ็ดนะครับเท่ากับคริสตัลพาเลซที่เก็บสามแต้มได้วันนี้นะครับยี่สิบสี่แต้ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย มียี่สิบสามแต้มนะครับแข่งยี่สิบชนะหกเสมอห้าแพ้เก้านะครับวันนี้จะพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับขอให้ขึ้นมานะครับขอให้ชนะเก็บสามแต้มขึ้นได้ขึ้นมาอยู่ใกล้ๆแถวๆกับไบรตันกับเวสต์แฮมสักหน่อยหนึ่งนะครับ อันดับที่สิบหกนะครับเอเวอร์ตันนะครับวันนี้แพ้นะครับมีอยู่สิบเจ็ดแต้มนะครับอิสวิตสิบหกแต้มวูฟสิบหกแต้ม เลสเตอร์สิบสี่แต้มและเซาท์แฮมป์ตันหกแต้มนะครับนี่คือตารางล่าสุดเลยนะครับผม ก็ จะคิกออฟกันอีกวันนี้สองคู่นะครับอ่าสองคู่ แล้วก็ ก็จะไปว่ากันวันเสาร์วันที่สิบแปดต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเลยครับอ่ะติดตามกันยาวๆต่อเนื่องนะครับโอ้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันครับอ่ะสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วร่ำรวยๆนะครับเอาแม่นๆนะครับหกตัวตรง เอ๊ะเมื่อคืนนี้ ฝันว่าถูกหวยนะนี่เดี๋ยวจะต้องจัดซะหน่อยละต้องจัดซะหน่อยละอ่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ